สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ย่าเตรียมใบตองไว้ มื้อนี้มื้อตัดใบตอง ไว้ห่อข้าวต้มขนมมื้ออื่น มื้ออื่นมื้อห่อขนม วันที่ 17 บ่แม่ วันบุญ ฮะแม่ แม่ วันที่ 17 บ่มื้อบุญ วันที่ 17 บ่มื้อบุญ
ตัดใบตองห่อข้าวต้ม
เออ
มื้ออื่น
มื้ออื่นห่อ
อื่นห่อ
มื้อนี้
มื้อนี้เตรียมของ
เตรียมของ
เตรียมใบตองห่อ
แล้วตัดใบตองไว้พี่น้อง ไว้ห่อข้าวต้ม บุญผะเหวด บุญผะเหวด แล้วก็เตรียมตาก เอาไปตากแดด ตัดไว้ เตรียมไว้ มื้ออื่นก็มื้อห่อข้าวต้มขนม นี่แหละ มื้อฮือกับมื้อบุญผะเหวด แห่กันลงกันหลอน
มื้ออื่นค่ะ มันบ่แดดก็บ่ได้นั่นเด้นี่
เออ แล้วอย่าง มื้อนี้ล่ะ
มื้อบ่แดดก็ห่อบ่ได้ มันบ่เหี่ยว
มื้อตัดใบตอง เห็นบ่ เอาก็ตัดไว้ ไปตากแดดอีกบ่
ตากแดดแล้ว
ตากแดดแล้วบ่ เตรียมไว้ ไว้ห่อมื้ออื่น
ตัดมาเตรียมไว้มื้ออื่นห่อก็จะเร็ว จั่งบ่ได้ช้า ถ้าบ่แดดมันบ่เหี่ยวใบตองห่อบ่ได้
มันแตกติ บุญบ้าน บุญบ้าน บุญประจำ บุญประจำ เอิ้นว่าบุญประจำปีประจำมันนั่นละ บุญผะเหวด บุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติ นี่ล่ะ อีสานบ้านเฮา ทางร้อยเอ็ด ก็เป็นประเพณี นะ แล้วก็เตรียมใบตองไป มื้ออื่นจะไปห่อข้าวต้มขนมอยู่นา ไปนึ่ง ไปต้ม ไปห่ออยู่นา เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งไปเบิ่งบรรยากาศห่อข้าวต้มอยู่นาเนาะพี่น้อง ตอนนี้เตรียมใบตองไว้ก่อนครับผม ถ่ายคลิปสั้นๆ ให้เบิ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ธรรมดาล่ะ อ่ะ โอเค ถ่ายคลิปสั้นๆ นะพี่น้องเนาะ ไปก่อน สวัสดีครับ
แล้ว
หมดละ